ไปกันอีกแล้วครับ กับ i5 9400F ก็ค่อนข้างจะเป็นรุ่นยอดนิยมอยู่นะครับ ใน LGA 1151 V2 ไม่มี Integrate Graphic ในตัว และมีความแรงวิ่ง base ถึง 2.90 GHz ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 6 core 6 thread แล้วก็มี Boost Technology อีก ดูความงามสิครับ ตัวนี้บอกเลยสวยอุณหภูมิดีการทำงานดี มีผล test อยู่บนช่อง YouTube กลิ้งคอปนะครับ ไปทำการแพ็กกันเถอะ เมื่อกี้เห็นไอ้นี่ปะเนี่ย เห็นป่าวะ ไม่เห็นนะ เอ้ยทำการแพ็กกันนะครับ กรรไกรไปไหนแล้วเนี่ย
กันไกรอยู่
เอ๋
ที่ไหน
อ๋ออยู่นี่
ตอนนี้โค้ดลดอันนี้โค้ดหมด
นี่นะครับ
โค้ดลด1,000ขั้นต่ำ5,900
มีโค้ดลดด้วยวันนี้
โค้ดลด2,000ขั้นต่ำ9,900
ต้องจัดแล้วแหละวันนี้ วันนี้เป็น 7 เดือน 7 นะครับ
ลด5%ขั้นต่ำ
ตึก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 
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
นี่คือชั้นหนึ่งก่อน
ยาวเจ็ด
แนวยาวบ้าง แข็งแรงครับ ปึ๊บ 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 สองชั้น ปึ๊บ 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 จึ๊บ สามชั้น ยังมีเนื้อที่อยู่ สี่ชั้น
AG 03 7,000กว่า
และ
ไม่เป็น
ห้าชั้น ว้าว ห้าชั้น ซีน
Mark Two Black อ๋อ อันนี้เหรอ AG 03ที่กิ้งจะซื้อเหรอ
06
06 Mark Two
yes sir
แพงเหรอเนี่ยลูกอันนี้ตั้ง7,000กว่า
นิดหน่อย นี่ครับ แข็งแกร่ง
EVO 2
จะตัดมือตัวเองจังเลย โอ้ย กระจายเลย
Focusrite Gen 4ใช่ไหม
นี่
Solo Gen 4ก็คือมีแค่มีรูเดียวใช่ไหม
ใช่
แต่ใช้แค่รูเดียวอยู่แล้วเหรอ
ใช่
แต่ว่าเหมือนถ้ามันใส่สองรูก็มีกีตาร์อันนึง
ใช่ กีตาร์หนึ่ง ร้องไมค์หนึ่ง รึบ เตรียมพร้อมส่งถึงมือคุณลูกค้านะครับสำหรับ i5 9400F LGA 151 V2 Gen 9 ตัวนี้ แข็งแรงครับ โอเค ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Gling-Comp on YouTube ด้วยครับ ขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ สวัสดีครับ